ซ่อมเรือนไมล์ isuzu d-max ของคุณพี่สุเทพค้างนะครับเข็มรวนเข็มค้างปิดเปิดใหม่นะครับ เนี่ย ดันมาสุดนี้เลยนะครับนะครับเข็มรวนไปหมด ศูนย์จุดสาม ครับ สามจุดหก ครับ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสาม จริงๆชุดนี้ต้องห้าโวลต์นะครับครับ ความร้อนครึ่งหนึ่งน้ำมันครึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งร้อยห้าโดยเฉลี่ยครับ สามพัน รอบโดยเฉลี่ยครับแล้วก็ สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาซ่อมเรือนไมล์ isuzu d-max ของคุณพี่สุเทพ ด้วยอาการ เข็ม ค้างนะครับเข็มรวนเข็มค้างคุณพี่บอกซ่อมมานะครับไปถอดบอร์ดล้างมาแล้วอาการทีนี้ไปกันไกลหรือยังไงเนี่ยครับประมาณนี้คุณพี่ส่งมาจากกทมนะครับคุณพี่สุเทพส่งมาจากกทม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเมื่อต่อ supply เข้าไปแล้ว อาการประมาณไหนนะครับคุณพี่สุเทพไปรับชมกัน อ่ะมาดูกันนะครับผมยังไม่ได้สั่งจ่ายไฟอะไรนะครับคุณพี่สุเทพ ดูกันนี่ เข็มมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่วัดรอบอยู่นี้แล้วก็ความเร็วอย่างนี้นะครับนี่ ความร้อนอยู่อย่างนี้เลยเนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวดูกันผม ผมเปิดสวิตช์นะครับ นี่เห็นไหมครับกินกระแสมาเลย เปิดออนเลยครับ กวาดนะครับเข็มกวาดแต่อยู่เงี้ยครับ ตัวเลขก็ขาดเห็นไหมครับตัวเลขขาดขาด นี่อาการประมาณนี้เลย อ่ะปิดเปิดใหม่นะครับ เนี่ย ดันมาสุดนี้เลยนะครับนะครับเข็มรวนไปหมด โอเคเดี๋ยวเราไป ถอดมาวัดไฟกันนะครับแล้วก็ ดูกันนะครับว่าตัวเลขประมาณไหนเราจะกลับมาซ่อมกันใช้งานได้ปกติไหมครับคุณพี่สุเทพไปทำกัน ครับคุณพี่สุเทพผมได้ถอดเมนบอร์ดมาแล้วนะครับเรามาวัดไฟกัน เปิดไฟนะครับผมเปิดไฟไฟแช่นะครับมีไฟติดตรงนี้นะครับหนึ่งดวงตรงนี้หนึ่งดวงแล้วก็สามดวงสี่ดวงห้าดวงหกดวงเจ็ดดวงนะครับอ่ะเปิดสวิตช์กันเลย โอเควัดไฟกัน อ่ะ สามจุดหกครับ ศูนย์จุดสี่ครับ ศูนย์จุดสองครับ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสามครับ สามจุดหกครับ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสาม จริงๆชุดนี้ต้องห้าโวลต์นะครับ ถ้าพาดนี้ อันนี้ สามจุดหก ถูกต้องแล้วครับ ศูนย์จุดสาม ครับ สามจุดหก ครับ ศูนย์จุดสาม ครับ สามจุดหก นะครับ ห้าจุดสอง ศูนย์จุดสี่ ห้าจุดสอง แล้วนะครับเกินมาเลย โอเค ศูนย์จุดสอง ครับ ศูนย์จุดสอง โอเคเดี๋ยวเราไปลองจัดเรียงระบบไฟกันใหม่นะครับแล้วมาดูกันว่าตัวเลขจะกลับมาใช้งานได้ไหมและตัวเข็มปกติดีไหมนะครับของคุณพี่สุเทพไปทำกัน เรือนไมล์ของคุณพี่สุเทพผมได้จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดให้ใหม่แล้วนะครับมาดูกันผมเปิดไฟรอไว้แล้วนะครับไม่กินกระแสนะครับ เปิดสวิตช์ ปุ๊บ ไฟมาเป็น step นะครับโอเค แล้วเราจะวัดไฟกัน ผมจะวัดจากไฟขาเข้าเลยนะครับ สิบเอ็ดจุดแปดห้า นะครับ สูญเสียไม่เยอะ ศูนย์จุดสอง ครับ ศูนย์จุดสอง ครับ และก็ห้าโวลต์ ศูนย์จุดสี่ ครับ และก็ ศูนย์จุดสาม ครับ สามจุดเจ็ด สามจุดเจ็ด ครับ ศูนย์จุดสาม โอเคนะครับใช้งานได้แน่นอน ศูนย์จุดสี่ ครับ ห้าโวลต์ครับ ศูนย์จุดสอง อ่า ศูนย์จุดสอง โอเคนะครับผลักได้แล้ว ศูนย์จุดสาม สามจุดเจ็ด ครับ สามจุดเจ็ด และก็ สามจุดเจ็ด โอเคเดี๋ยวเราไปประกอบกันนะครับแล้วกลับมาดูว่าตัวเลข ODO จะ ติดปกติด้วยไหมนะครับจะขาดขาดเหมือนเดิมไหมหรือยังไงนะครับแล้วก็เข็มจะใช้งานปกติไหมนะครับไปทำกัน ผมได้ประกอบให้เสร็จเรียบร้อยนะครับคุณพี่สุเทพดูกัน อ่าผมใช้สะพายตัวนี้นะครับผมเปิดไฟแช่รอ เปิดสวิตช์นะครับครั้งแรกไม่กวาดนะครับเรื่องปกติ อ่าของผมนะครับแต่ที่รถจะกวาดทุกครั้งเปิดสวิตช์นะครับ นี่เข็มกวาดนะครับดูเลข ODO นะครับเห็นไหมครับจะเป็น สองแสนสามหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรนะครับทริป A ได้ครับทริป B ได้ครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าผมปรับแสงอ่ะปรับแสงนะครับ ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันว่าผมจะอ่า ตั้งเข็มตรงไหมนะครับ ปิดสวิตช์นะครับเปิด นี่ครับ ความร้อนครึ่งหนึ่งน้ำมันครึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งร้อยห้าโดยเฉลี่ยครับ สามพัน รอบโดยเฉลี่ยครับ แล้วก็อันนี้ตัวเลข ODO ไม่ขาดนะครับ โอเคนะครับใช้งานได้นะครับของคุณพี่สุเทพ ปกติมี warranty หลังการซ่อมให้ครับผมเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงติดตามคลิปครั้งต่อๆไปและคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่สุเทพนะครับที่ไว้วางใจส่งเรือนไมล์มาให้เราดูแลกัน นะครับคุณพี่ส่งมาจากกทมนะครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับอ่ะเรือนนี้จะใช้เวลาซ่อมนานนิดนึงนะครับเพราะว่าผ่าน ผ่านการล้างบอร์ดนู่นนี่นั่นมาครับ layer ขาดผมพยายามต่อ layer ให้หลายจุดมากครับของพี่ใช้เวลาประมาณ เป็นอาทิตย์นะครับเป็นอาทิตย์เลยผมซ่อมเป็นอาทิตย์เลยครับเดือนนี้ใช้เวลานานจริงขออภัยนะครับขออภัยคุณพี่ที่ใช้เวลานานนะครับแต่เป็นงานยากก็ปิดงานกันได้ก็โอเคนะครับแล้วก็มีประกันให้ด้วยอ่าและเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นก็มีช่องทางการติดต่อผมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ผมวิ่งอยู่ในคลิปเลยนะครับสามารถ add ไลน์ ไอ ดี หรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับยินดียินดีให้คำปรึกษาครับและคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ